สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วน จากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ ลืมบอก LINE หมอปองคือ MORPONG111 โอเค โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ พลังงานโดยรวมนะฮะ Knight of Cup Knight of Cup ตอนนี้เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหว บางส่วนนะครับผมอาจจะไม่ได้เร็วขนาด ถึงใจทันใจหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีความคืบหน้าไปตามขั้นตอนไปตาม step ของมันนะฮะKnight of Cups คุณจะได้รับการ เสนอบางสิ่งบางอย่างนะครับ จะเป็นงาน จะเป็นเรื่องของการลงทุน เป็นเรื่องของโครงการ เป็นเรื่องของแน่นอนครับ ความรัก ความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยดำรงอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับกลับมาหรือว่า อาจจะเป็นลักษณะเหมือนคุณ เหมือนกับเคยคบกันอยู่แล้วหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนกลับมาหรือว่า เป็นคนใหม่เลยก็ได้นะครับKnight of Cups พลังงานในอดีตนะครับThe Hierophant The Hierophant The Moon The Judgment โอเค คุณอยู่ใน สถานการณ์คุณกับ partner ของคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์คนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะในอดีตเนี่ยมีคนกังวลกับสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง มันมี ผลกระทบ กับตัวสถานการณ์ในอดีตของคุณแล้วก็ของเขาในเรื่องของจิตใจของเขาในเรื่องของ สถานภาพของเขา มีความพยายามที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่ามี The Hierophant ขึ้นมานะฮะ หรือว่าพวกคุณอาจจะได้ไปปรึกษาอะไรกับผู้รู้นะฮะกูรูนะครับในสถานการณ์ เป็นไปได้ที่คุณกำลังอยากอาจจะ รับข้อเสนออะไรบางอย่างเพราะเนี่ยพลังงานโดยรวมก็คือ Nine of Cups นะฮะรับข้อเสนอบางอย่างร่วมลงทุนบางอย่างแล้วตอนนี้คุณกำลังหาคำปรึกษา จากกูรูจากผู้รู้ ที่เขารู้เรื่องของการลงทุนเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์เหล่านั้นนะฮะ เพียงแต่ว่าทำไมมันมีความกังวลไม่รู้ในนี้ นะฮะ มา clarify กันดีกว่าเอาเด็กไหนดีเอาเด็กนี้แล้วกัน มา The Moon สถานการณ์ไม่มันมองภาพรวมของสถานการณ์ไม่ชัดเจนนะครับผมสถานการณ์มีไดนามิกมีขึ้นขึ้นลงลงนะฮะThe Moon The Sun มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาครับ The Sun Two of Wands ความกังวลนี้เกิดขึ้นเมื่อ พอทำไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าคุณเห็นช่องทางที่ดีกว่าช่องทางที่ชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกว่าความสัมพันธ์ที่ สดใสกว่าดูดีกว่านะครับ คุณก็เลย มีความกังวลว่า จะอยู่ในความสัมพันธ์เดิมจะดำเนินการตามเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็น ความสัมพันธ์ใหม่นะฮะ เหมือนเจอกันช้าไป เหมือนเจอกันช้าไป ลงทุนอะไรไปในนั้นแล้ว ลงแรงอะไรไปในความสัมพันธ์นั้นแล้วปรากฏว่าอ้าวมีสิ่งที่ดีกว่ามาจ่ออยู่ข้างหน้า มันก็เหมือนกับยังไงอะ ก็อยากได้สิใช่ไหมก็อยากได้ เนาะแต่ว่า ในเมื่อเลือกไปแล้วแล้วมันก็ คือมันผ่าน the judgment ไปแล้วด้วยอะครับ ก็คือเหมือนกับเลือกไปแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าความกังวลเกิดขึ้นเพราะว่า สถานการณ์เนี่ย เหมือนเจอสถานการณ์ที่ดีกว่านะครับผม ค้นไปค้นมาอ้าวไปเจอ เหมือนกับอะไรดีเหมือนกับเมื่อก่อน เดินซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง เห็นว่าถูกแล้วนะครับถูกกว่าสิ่ง ราคานี้ถูกกว่าที่เช็คมาปรากฏว่ารีบซื้อ เดินไปอีก5ล้านเจอที่ของเหมือนกันเด้ราคาถูกกว่าด้วยคือแบบ อะไรแบบนี้อารมณ์แบบประมาณว่าเจอข้อเสนอที่ดีกว่า ตอนหลังอ่ะ ผมคิดว่าคนกังวลนี่คือตัวคุณอ่ะThe Moon ผมคิดว่าคุณน่ะเป็นคนกังวลกับสถานการณ์นี้ นะฮะ โอเค พลังงานในปัจจุบันนะครับผม Three of Swords Ten of Cups Page of Cups Page of Cups นี่ ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนหรือเปล่าฮะ <laughs> โอเค ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้ว่าข้อเสนอหรือเหมือนเป็นสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจไปแล้วนะครับผม ตัดสินใจไปมันก็ดีในจุดหนึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ได้ดีที่สุด แต่คุณก็รู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็ตัดสินใจแล้ว เพียงแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ดี 100% อย่างที่คุณต้องการนะฮะ Three of Swords มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันสามารถที่จะ พัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับผม คุณอาจจะเจอลักษณะของ นั่นแหละครับ คนที่คุณเจอ คนที่คุณค้นพบ คนที่คุณเหมือนรู้จัก ในอดีตนะฮะ เขาสร้างความลำบากใจให้คุณนะ ผมรู้สึกว่าเขาสร้างความลำบากใจให้คุณ มันเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ซ้อน เพราะว่าอันนึงเนี่ยคือ Ten of Cups นะฮะ ครบถ้วนสมบูรณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ Ten of Cups แต่ว่ามีพลังงานอีกอันนึงเป็น อีกพลังงานหนึ่งคือ Page of Cups เนี่ย สองสิ่งนี้มันเหมือนกับคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วก็มีสิ่งใหม่เข้ามา แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงมา จริงๆคุณไม่ควรจะตัดสินใจนะ เพราะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้วไม่ใช่อะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย นี่นะ คุณไม่ควรจะคิดมากเรื่องนี้เลยนะ น่าจะตัดออกไปเลยนะ แต่ว่าเขาอาจจะถูกใจคุณมากกว่าหรือเปล่า ข้อเสนอพิเศษ ที่ถูกใจมากกว่า โอเค แน่นอนครับ Clarify Three of Swords บางอย่างที่ อารมณ์ประมาณว่า นั่นก็ดีนี่ก็ใช่ อยากได้ไปหมด <laughs> ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ามี นี่ก็อยากได้นู่นก็อยากได้นะครับ The Chariot นา โอเค Six of Wands The Chariot Six of Wands โอเค พลังงานในปัจจุบันนะครับ คือคุณต้องตัดสินใจจะทำก็ทำเลย จะไม่ทำจะอยู่ที่เดิม ก็อยู่ เพราะว่า จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่คือคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะทำอะไรก็ทำนะฮะ ถ้าไม่ทำก็ปล่อยไปเลยนะ อย่าไปคิดมาก The Chariot Six of Wands ด้วย คือเป็นสถานการณ์ที่มันโอเคสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม พลังงานใน อนาคต Nine of Swords Eight of Swords The Hangman โอ้โห คิดเยอะนะเนี่ย คิดเยอะเลยแหละนะครับ โดคิดมาก น่าจะสถานการณ์น่าจะนำคุณไปสู่จุดจุดหนึ่งที่เหมือน ไม่น่าเลย ไม่น่าตัดสินใจด่วนตัดสินใจไปเลยนะ มีข้อเสนอใหม่ที่ดีกว่านะครับผม ในกรณีนี้เนี่ยผมต้อง clarify ตัวNine of Swords อยู่แล้ว ทำไมทำข้อเสนอใหม่มันดีมากๆเลยล่ะ ทำให้คุณต้องคิดขนาดนี้เลยอ่ะ โอเค มันอารมณ์เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันมันพาคุณมาอยู่ ในลักษณะที่เหมือนโดดเดี่ยวหรือว่าโดนทิ้งไว้นะฮะ Five of Pentacles เหมือนคุณโดดเดี่ยว เหมือนคุณถูกทิ้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกใหม่อ่ะ มันน่าจะดีกว่า แต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจหรือเลือกได้นะฮะ เพราะคุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเลือกได้ ทั้งนี้อาจจะเป็น partner ของคุณก็ได้ สถานการณ์สลับกันได้นะครับผม อ่ะโอเค จะตัดสินใจอะไรพลังงานในปัจจุบัน อันนี้คือที่คุณทำได้ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจไปนะครับผม รีบๆทำเข้านะฮะ โอเค และนั่นก็คือ reading ที่ผมอ่านได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์